วันนี้อีหลามาถวายเสียงให้ปู่ฟังเนาะจ้ะเนาะเพื่อเป็นการสิริมงคลเด้อจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ
เขาห้อมเขาห้อมมันจะเป็นแนวไหม เป็นห่วงหลานเนาะเป็นห่วงหลานสาวเนาะ
บ่ได้2-3มื้อเนาะจ้ะเนาะก็ทะลุ1 ล้าน1 ล้านค่ะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ
เอิญเฝ้าเอิญเขาห้อง
เอาเลยบอกว่า
เอาเลยไปลูก
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้ หากที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละนอ บาดนี้ เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายเป็นขั้นไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็น หัก เลขผัดมาออกโตกับอายมีคนใหม่แบบบ่งึดกันคัก อายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี ง่ายทองปังงางปานผู้กองนานหมอลำใจถึกอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้ หากที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใด ละน้อ บาดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกไห้แม่พุนตี อายละปิดผ้ากังย่างอี โอ้ ยทิมน้องสาย ง่ายทองปังงา ปานผู้กองนานหมอลำ ใจถึกอายเอาตีนยำมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกแหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใด ละน้อ บาดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นไอ้แม่พุนตี อายละปีดผากังย่างนี้โอ้ย น้อ สาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลย โอ้ย คือเสียใจ แท้นอ ขอบคุณค่ะ
สวดสวดครับมา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพ่อพ่อแม่แม่ติดตามทางโซเชียลเมื่อวันเมื่อก่อนไปทำบุญทางสุรินทร์คุณแม่คุณยายอายุซ้ำนี่แหละ70-80 ปีมาถ่ายรูปน้ำพ่อโจ อุ๋งอิงมาบ่ ถ่ายรูปน้ำพ่อโจแล้วสิเฝ้าไปปั้นวิวให้อีหลามานะ ป๊าด70-80 ปีไปฟังเพลงให้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอให้อีแม่อีพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ
ครับ ส่วนเพลงพ่อโจนะครับกสิถวายเสียงสักหนึ่งผลงานเพลงสิปล่อยวันที
8ค่ะ
่ 8ครับหยิบยืนผลงานเพลงของครูบาอาจารย์ครับพี่แดงจิตรกร นะครับผลงานเพลงหัวใจคิดฮอดครับซึ่งเป็นผลงานเพลงเก่าๆของพี่แดงนะครับได้คุยกับท่านนายหังเพื่อนก็ว่าโอ้นุ่มโจเอ้ยอยากลองเพลงไหนลองไปเลยปะนะ cover ไปเลยสลับค่ายท็อปไลน์
ผู้ใดเป็นนางเอกพ่อ
อุ้งอิงเล่น MV ลูกสาวเล่นเป็นนางเอกพี่น้อง8วันที่8นะครับเวลา9 โมงเช้านะครับฝากกำลังใจคนละแช่ครับกับผลงานเพลงนี้ครับ
หัวใจคิดฮอดค่ะ
บ่มีธุระ แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเรียนมาโย ตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังเสียงหวาน เติมใจให้มีพลัง วันใดบ่เห็นหน้านาง ได้ฟังเสียงก็ยังดี อย่าได้รำคาญ หากพี่นั้น โทรมาบ่อย เห็นใจพี่หน่อย บอกคอยพบเจ้าสักที รอให้โทรหา รอแล้วก็มิซี เบอร์โทรที่ทำงานพี่ เคยให้ทำหาเรื่อง วันนั้นโทรมา ทำไมจึงรีบวางหู ข้างกายมีภัยซ่อนอยู่ หรือมีผู้ดักฟัง พี่เกรงใจเจ้า แต่ยามเหงาขอโทรคุยบ้าง ให้ใจมีหวัง ให้ชีวิตมีแรงใจ อย่าคุยนานนาน นอกตู้นั้นคนเข้าคิวท่า เอาไว้มือหน้า เลิกลำสิโทรหา ไม่ บ่มี ยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสาย ขอฝากใจ ด้วยคำขึ้นหอ คนหลายๆครับ หัวใจคิดฮอดครับ แล้วก็น้องโจฝากไว้น้ำครับวันที่8เนาะ9 โมงเช้าแล้วก็ฝากศิลปินผู้หนึ่งครับ มาสมัคร หลังห้าง นะครับ ตอนนี้กำลังสุ่มเห็นเพลงมีผลงานเพลงเป็นของเจ้าของอยู่นะครับมาฝากกระปูเข่าสายกระปูมือแรก นะครับ เรียนเชิญ ร้องเพลงถวายเสียงสักหนึ่งผลงานเพลงครับไอ้คำมอดเพชรบานแพงครับ ตอนนี้ลุงโจก็เลยเปลี่ยนให้เป็นคำมวล นะครับซื้อปกเทปก็จะเป็นคำมวล มีแตะมวลไปนาได้บ่นี้บ่มอดบ่มิดแล้วบ่นี้มีแตะมวลไปนาแล้ว มีแต่เจริญหุ่งเฮืองไปนา
ครับผม
ครับคิดพ่อเพิ่นมาว่า มาสมัครนะครับทักมาถามโทรมาถามเลยว่ามาพอกันอยู่หลังห้านเลยเด้อไอ้ ชีวิตของเรามันมีขึ้นมีลงเนาะ
ครับ
นะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต ที่ผ่านมาถือว่าเป็นครู นะครับเป็นทั้งครูเป็นทั้งอาจารย์ นะครับ
แม่นครับ
พี่มอดก็อยู่น้ำคุณแม่ช่วงเจริญรุ่งเรือง นะครับย้อนไปหลายสิบปีเนาะ
ครับ แม่นครับ
หลังจากนั้นออกจากคุณแม่มาจากปีครับย้อน
ผมออกมาได้6 ปีครับมาทำธุรกิจส่วนตัวอยู่บ้านนะครับครับ บ่ได้ว่าที่แรกบ่ได้ว่าออกเลยเด้กับคุณแม่ก็ได้คือผมลาพัก
ครับ
เพื่อที่จะทำ ธุรกิจเจ้าของนะครับแต่ว่าภายใน6 ปีคือมันไปบ่รอดนะฮะ
ครับ
แล้วก็เลยประกอบกับวันเวลามันผ่านมา มันก็บ่คือเก่าเนาะหลายๆอย่างหมู่พวกกันนี้หมด
เทิงถือต้มถือตัวไปขับรถแมคโครมีหอนรถแมคโครไปหอนเจ้าของ
ครับ ครับ
บัดนี้ได้ขายทิมแล้ว
บ่ได้ขายครับโดนยึดไปเลย
ขายป่ะ ฮะ
โดนยึดไปหมดทุกอย่างทุกแนวบ่เหลือหยัง
โดนยึด
ครับ
มือนั้นเบาสู้ฟังว่ามีเงินอยู่17 บาท เบิดครอบครัวมีเงินอยู่17 บาท
ครับ
ลูกมาขอเงินไปโรงเรียนจนบ่กล้าเอาเงินให้ลูกจนได้บอกว่าบ่ให้ลูกไปโรงเรียนบัดนี้ นะครับมาหอดมือนี้เราก็ถือว่าได้จังเดือนแล้วไอ้มาสังกัดสาวน้อยเพียนแพง
ได้เดือนกว่าครับบอส
ได้เดือนกว่าเป็นจังไงครับในเดือนกว่า
เดือนกว่าก็รู้สึกว่าผมกำลังเป็นช่วงที่ผมปรับโตเข้ากับทีมงาน
ครับ
นะครับเพราะว่าแต่ละหม่องก็บ่คือกันกฎระเบียบมีคือกันแต่ว่าความเป็นอยู่บางครั้งก็ต่างกันนิดหน่อยก็พยายามปรับโตเข้าหา เพื่อนๆศิลปินรุ่นพี่รุ่นน้อง ให้ได้นะฮะแต่ตอนนี้ก็เริ่มอยู่ตัวแล้วครับ
เนาะ
มีแต่จะเดินหน้าต่อไปวัด
ให้อ้ายอยู่ดีไม่แห้งเจริญขึ้นเจริญขึ้นเมื่อนี้อ้ายมาเขาสายแล้วน้ำปูแล้ว
ขอบคุณครับ
น้ำปูองค์เทพนะครับปูหลายๆคนก็สิได้โอ้ยเมืองแง่งตัวน้ำกุ่มน้ำเลียมปกปักรักษาคุ้มครองตัวลูกหลานไปแสดงทั้งในไปเมืองแง่งให้มันหมานมาไล่เฮงๆได้ยินข่าวว่ากำลังดีขึ้นเนาะ
ครับ ครับ
ให้อ้ายดีขึ้นดีขึ้นเจริญขึ้นถึงเพลงกันได้เพลงเฮงๆปัง
สาธุครับ
ๆเมื่อนี้มาเขาสายกับปูแล้วก็สิมีจะเจริญไปนาตัวบัดนี้เอา
ครับ
ลองผลงานเพลงหยังก็ได้ถวายเสียงให้ปูฟังสักหนึ่งผลงานเพลงครับ
ครับผม ทำงานอาบเหงื่อใส่เสื้อผู้แทนแฟนยังบ่มี เป็นราษฎรเกรดสี อาชีพที่มีก็คือรับจ้าง ตำแหน่งลูกน้องสาวบ่มองแม้เดินสวนทางปากบ่หวานสู้งานทุกอย่างชีวิตห่างแต่สู้บ่ถอย เอาแรงเบิกผ่านบ่ยันมือทำอายทำจนชิน ดิ้นรนให้พอมีกิน งานต่ำติดดินค่าแรงจีบจอย เงินบอกแก่นทอง ความมั่นคงจึงยังเลื่อนลอยเบิ่งแก้มขาวผู้สาวสำน้อย ถวยใจให้มีพลัง เส้นทางเปื้อนฝุ่นลงทุนด้วยแรงเป็นหลัก ภายนอกสิกล้ามาหา ปักหลักเป็นเพื่อนร่วมทาง ผู้ชายเปื้อนฝุ่นกอดบ่อุ่นเหมือนคนมีตัง ผู้หญิงเว่าเย้ยหลายอย่าง อายฟังแล้วต้องเฮ็ดใจ ทำงานอาบเหงื่อใส่เสื้อผู้แทนแฟนยังบ่มี จะสู้ในทุกนาทีถึงวันนี้จะยังมองไม่ เพื่อว่ามีสาว บอกพักจริงบ่แลงน้ำใจ อาสามายืนเคียงไกล ซับเหงื่อให้ หัวใจเปื้อน ฝุ่น ขอบคุณครับ